โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมซอยเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราอยู่ในการเคยหรือไม่ เย้
เย้
วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเดิมนะครับผม
Yeah.
คุณนิโกะนะครับผมคุณยูกิ
Yeah.
โมจิโต้
เย่
ซิโร่น้องฮิเมะแล้วก็เจกะนะครับ
เย้
นะครับ
เย้ได้เงินเดือนแล้ว
เย้เย้
ขอโบนัสด้วยนะครับ
เงินเดือนเงินเดือนโบนัสโบนัสด้วย
แล้วใครที่เพิ่งอ่ะ
ขอโบนัสขอโบนัสโบนัส
ขอ
โบนัสโบนัสเลยโบนัสเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมรายการเคยหรือไม่นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อช้อปปิ้งนะครับผมเบอร์
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ช็อป
กติกา
ไม่ใช่บิชอป
ง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับผมแต่ละคนก็จะมีคำถามที่จะตอบได้แค่เคยกับไม่เคยเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เคยทำในสิ่งที่เขาถาม ก็แค่มายืนที่พรมสีแดงตรงนี้แต่ถ้าไม่เคยก็อยู่ที่เดิมไปนะครับผมประมาณนั้นคำเกมนี้ง่ายๆครับผม
เขา
นะแต่ตอบตามความจริงเท่านั้นนะครับ
เขาไม่เคยแลเราเลยอะ
ถ้าเกิดไม่ตอบความจริงจะเป็นไงไหม
แล้วแล้วเราจะไปแลทำไม
เอาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเอาเดิมที่คำถามได้แล้วผมเกี่ยวกับเรื่องช้อปปิ้งนะครับใครเคยเงินหมดเพราะซื้อของจนลืมคำนวณเงินไปกินบ้าง
ซื้อหนังสือครับ จนหมดเลยไม่มีเงิน
ซื้อรองเท้าไนกี้อะ
กลับบ้าน
หุ้ยหุ้ยเหลือรอด
แป๊บแป๊บฝั่งขวาฝั่งขวากูโล่งโจ้งเลย
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
ซื้ออะไรกันมาเนี่ยฮะเอา
ซื้อรองเท้า
ไอเนี้ยไอเนี้ย
ทำอะไรมาเนี่ยซื้ออะไรมาเงินไม่มีกินมาม่า
ยูกิโอครับ
โอ้ย
เห็นบอก
คนนี้จ่ายเลยคนนี้จ่ายเลยคนนี้จ่ายเลย
อันนี้อันนี้หนังซื้อหนังสือยูริครับ ประมาณสี่พันกว่าสี่เล่ม
อ๋อโอ้โห
ของผมกันดั้มหกตัว
โอ้โห
อ่าซื้อรองเท้าไนกี้หกตัว ตัวตัวละเกือบหมื่น
โอ้โหโอเค ก็นะครับ
เขาใช้เงิน
เด็กๆไม่ควรเอาเยี่ยอย่างนะครับจะใช้เงินก็ต้องเผื่อสำหรับค่าจำเป็นด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยดูดูทางผมครับดูทางผมเป็นเด็กดีครับคนดี
ไม่ต้อง
พูดมากอ่ะพูดมากอ่ะ
เออ
โอเคอธิบายไปแล้วกลับไปนั่งได้
หนังสือยูริมันดีมากเลยนะ อ่านสี่เล่มอ่านสามสี่รอบ
นั่งนั่งเขาบอกสั่งให้นั่งแล้ว
อ๋อ
นั่ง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 
โอเคมาเดี๋ยวของผมจะถามสามคำถามเนาะคำถามที่สองเอาไปเลยดิอ่าเรื่องการซื้อใช่ไหมไหนอันเนี้ยอันนี้น่าจะได้เนาะอันนี้น่าจะแบบคนยินน้อยใคร
ครับผม
อันนี้ถามในฐานะแบบเป็นคนขายนะ ไม่รู้ว่าเคยขายของไหมใครเคยเกรียนคนอื่นบ้างเกรียนลูกค้า
เรียนยังไงเหรอฮะแบบ
หมายถึงว่าบิดเหรอ
ให้ราคาเยอะกว่าความเป็นจริงเหรอ
แบบบิดอะไรก็ได้ที่มัน
บิดอ๋อบิด
ไม่ยุติธรรมอ่ะไปโกงราคา
เฮ้ย
โอ้
ไปบิดเขาเนี่ย
โอ้ทำไมคนเดิมๆเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮิเมะฮิเมะลูกตัดสินใจดีๆหนู
ยืนแล้วนี่ยังไงทำไม่ทำ
เข้าไปเป็นคนนั่งนั่งก็เป็นคนชั่วเข้าไปก็เป็นคนชั่วเลือกมา
สักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่ง
ยังไงจะจะยืนแบบนี้คือทำใช่ไหมไม่ยืน
เจ้าจะเป็นเหมือนหนังดีเคทที่เจ้าเป็นคนผิด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าในกองจะมีตัวเกียร์ด้วย <laughs> ไปเกียร์เขา
ไม่ของผมของผมครึ่งครึ่งของผมครึ่งครึ่งเนี่ย
ยังไงไปทำอะไรมาสารภาพบาปมา
เออเออเคยบิดราคาลูกค้าฮะให้มันขึ้นสูง สมมติแบบซื้อซื้อน้ำแบบสิบบาทนะผมขายยี่สิบ
โอ้โห
โอ้โหเพิ่มมาอีกสิบบาท
อันนี้อันนี้คือกะเก่งกำไรหรือเอาอะไรฮัลโหล
ไม่ไม่ไม่อันนี้พ่อค้าดีเซล
โอ้ดีเซล
พ่อเขาดีเซล
อันนี้บิดน่าเกลียดมาก บิดน่าเกลียดมาก
ก็ก็ก็เขาไม่รู้นี่นะ
ของผมของผมน้ำขนมป๊อปคอร์นทุกอย่างที่อาจารย์ไม่ให้เอาเข้าห้องเรียน คือเอาเพื่อนฝากซื้อแล้วก็คูณสอง
โอ้โห
โอ้
อืม
กำไร
กำไรแต่ละคน
แป๊บนึงหมายถึงว่า
พูดยังไงเรา
ก็คนใน FiveM มันหน้าหมันไส้อะ
อันนี้ก็เป็นเกียร์เขา
อันนี้อันนี้เกียนจริง อันนี้เกียนจริง
เอ้ยอันนี้อยากรู้สุดน้องฮิเมะเนี่ยอายุเท่านี้ทำอะไรมา
สารภาพบาปเจ้ามา
สารภาพบาปมา
หนูจะถามว่านับว่าแบบเพื่อนฝากซื้อหนูด้วยใช่ไหม
ใช่อะไรที่
ก็แบบว่า เพื่อนเพื่อนฝากซื้อแบบว่า ไม้เนี่ยแหละ
อ่า
คือไม้อะราคาเพื่อนไม่ถึงพันแต่หนูเก็บเกินพัน
อ๋อ
นี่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 บูทบูทหัวบูทหัว
โอเคครับผมก็นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำการส่งเราพนักงานเกียร์ให้กับตำรวจนะครับเป็นหลักฐาน
โอ้
เดี๋ยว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 
ข้อสุดท้ายไหน
ไม่ท้ายสุด
ใครเคยซื้อของแล้วแบบแอบพ่อแม่บ้างแบบแอบเข้าบ้านออนไลน์ได้หมดเลยเดี๋ยวแบบแอบเนียนซื้ออ่ะโดยที่พ่อแม่พ่อแม่รู้
ทำไมกูโดนตลอดเลยวะ
คือคือ
เคยบอกว่า
หน้าหน้าเดิมๆแหละ
คือคือ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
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 โอ้โห
อ้าวไปดี
อากาศเย็นเนาะอากาศมันเย็น
อากาศเย็นเนอะ
อ่ะไหนซื้อซื้ออะไรกันมาถึงแอบพ่อแม่
ของผมอันเดิมเลยครับกันดั้มหกตัว
ผมซื้อเบเบดหน้าโรงเรียนแล้วบอกว่าเพื่อนซื้อให้
เบเบตอนไหนเนี่ย
เออประมาณสองพันสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่สองพันเท่าไหร่
นี่สองพันยี่สิบเอ็ด
ตอนตอนเนี้ยตอนนี้ถ้าตอนนี้ยังเล่นอยู่ซื้อได้นะเจอได้จะไต่ขึ้น X Tower
โอ้ยโอ้โห
พี่ซอครับพี่ซอครับดีดีดีครับดีครับเกียนเกียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกลับมาไปกลับไป
มา
ไอ้ตรงนี้ได้เย็นสบายจริงนะ
พี่ซอเกียนเกียนดีกันแล้วพี่ซอ
โอเคครับที่บายอภัยแล้วกลับไปได้ได้โอเคต่อไปจะเป็นช่วงเอ่อคนคิดคำถามเป็นทีมงานบ้างแล้วนะเอาไปกลับเหรอ
รีบกลับมารีบกลับ
เริ่มจากฝั่งเซกะก่อนแล้วกันอ่ามาไหนคำถาม
เคยหรือไม่ที่พวกคุณอ่ะซื้อของอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้ว พอพอถึงเวลากลับบ้านแล้วลืมคิดไปว่ากูกลับบ้านยังไงวะ
ส่วนตัวติดบ้านครับผม
ติด
ตามหอมเดิม
วันนี้วันนี้ดูท่าดูท่าวันนี้กูจะ เอ็ม วี พี
อันนี้ก็น่าจะตรงตัวเนาะซื้อของเยอะเกินจนแบบกลับแบบมอไซค์กลับไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยต้องนั่งแท็กซี่
ไม่มีเงินติดตัวกลับบ้านเลยครับ
อ๋ออันนี้ dark กว่าเดิม
ไม่มีเงินกลับบ้านเลยจนต้องเดินกลับอ่ะ
มองวิว
อากาศดีดี
โอ้ยไปเราก็เคยนี่หว่า
ว่าไงเออก็ซื้อพวกอาหารนะครับก็ก็เต็มมือรอคนที่บ้านแต่ลืมไปว่าที่บ้านเขาบอกให้กลับอีก
dark ก็นะครับการคำนวณเรื่องการเงินเป็นสิ่งสำคัญนะครับน้องๆหนูๆอย่าทำแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมอ่าอธิบายไปแล้วกลับไปนั่งได้อ่าต่อไปก็น้องฮิเมะแล้วมา
วันนี้เอฟวันนี้เอฟ
นี่ไง
ใครเคยแบบว่าไปเดินห้างแค่แบบจะเดินเล่นจะแบบจะเดินเล่นเฉยๆแต่สุดท้ายก็เสียเงิน
เรื่องนี้
อ้าวคนลูกออกมาแล้วคนลูกออกไปแล้ว
เรื่องนี้มันก็มันก็
โอ้โหคุณ
ไม่เคย
เย็นดีเนาะ
มันยิ้ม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 
อะไร
อะ
ไม่เคยไม่เคยมีแต่แบบไปแล้วก็ซื้อเลย
ใช่ใช่ไม่เคยเดินเล่นค่ะเป็นแบบซื้อแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ
อันนี้ก็น่าจะตรงตัวเหมือนกันเนาะก็คือแค่กะจะไปเดินเล่นๆอยู่ๆก็มีของติดไม้ติดมือผมก็โอเคอันนี้ตรงตัวที่บ้านพายแล้วกลับไปนั่งได้
โอ้โหที่บ้าน
บูดบูดบูดหัว
แต่คิดว่าไอ้คนที่โดนข้อแรกน่าจะเป็นหลายรอบด้วย
แต่
และก็น่าจะเป็นบ่อยด้วย
นารุโฮโตกามาตะ
โอเควนมากลับมาที่น้องฮิเมะไหนจะถามว่า
ใครเคยแบบว่ามีของที่อยากได้มากจริงๆมันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกแต่แบบเราอยากได้อะก็เลยแบบต่อให้ไม่มีเงินก็ยืมเงินเพื่อนมาเพื่อซื้อ
โอ้โหไอ้พวกยืมเงินเพื่อน
นี่
คือคือ
เพื่อนเรา
คือ
เราเราสามารถจ่ายคืนได้ไง
ไม่คนอื่นไปอ่ะ
คือมีมีของที่อยากได้แบบนั้นนะแต่ยังไม่เคยยืมเงินเพื่อน เพราะว่าเก็บตังค์เองมีแต่แบบ
ผมผม
เออเข้าใจนะฉีกกระเป๋าตังค์ฉุกเฉินมาใช้
อ๋อ
คำถามคำถามเนี้ยจริง ๆ นะ มันคนถ้าจะถ้าเป็นคำถามแบบผมอ่ะน่าจะตตาลปัดแบบว่าผมอ่ะไม่ได้ขอยืมแต่เพื่อนมาขอยืมผม
อ๋อ
เออจางจริงอันนี้
เออ
เพราะฉะนั้นโอโบจิโกโกเงินเด้อครับ
ผมแค่
เมื่อกี้น้องซีโร่นะ
อ๋อของผมก็คือไม่มีตังค์จ่ายค่ารถครับสิบบาท ผมก็เลยยืมเงินเพื่อน
ทำไมของทุกคนมันทุกคนมันดูน้อยๆจังวะ
ค่าหนังสือสามร้อย
โอเคโอเค
ขอเงินหน่อยครับ
ที่บายไปแล้วกลับไปนั่งได้อ่ะต่อไปตาลอตโต้แล้วเนี่ยคนดีต้องเจ๋งแจ๋วแน่นอนใช่ไหม
เอาจริงๆก็คิดไม่ออกเอาเป็นคำมันจะเป็นสิ่งอาจจะสิ่งคิดหน่อย แต่ว่าใครเคยซื้อของชิ้นหนึ่งเกินหมื่น
มีอยู่คนเดียว
นั่น
โอ้สองคน
อันนี้อันนี้ไม่ต้องสืบอะไรมาก น่าจะรู้กันว่าอะไร
ไอ้ไอ้พวก
คือ
ไอ้พวกรวย
คือในกองอ่ะน่าจะเห็นแล้วแหละ ชัดเจนเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้พวกเราก็
ในงานเกม
ฉันฉันมีคำถามดักดักพี่
ใจเย็นลูก
คือเป็นคนนานๆซื้อของทีแต่เวลาซื้อแต่ละที
บุโกะละ
ล่าสุดนะครับเอาแบบเอาแบบล่าสุดที่ไปกันนะครับทางกองนะครับกูเห็นเขาหมดเกือบหมื่นจริงๆแม่งหมื่นอัพ
เออ
เออ
จริงๆด้วยตอนนั้น
<laughs> งานเกมแล้วก็นั่นแหละไปเป็นของอาร์ทอยอาร์ทอยผมทอยแต่ว่าแต่ไม่ใช่ลาบูบูปัจจุบันนะผมเล่นอีกลายหนึ่งของ
โอ้ แค่ ไม่แล้วชิ้นคือจะบอกว่าไงชิ้นแรกอ่ะคือแบบปาดเหงื่อแล้วอะเห็นแล้วแบบจ่ายโอ้โหปาดเหงื่อแบบโอ้โห
<laughs>
แล้วก็ถามแล้วหันไปถามพี่เอาจริงเหรอพี่บอกใช่ใช่พี่จองแล้วโอ้โหกูแบบ
เขินว่าคือ ซื้อ อ่ะซื้อกันดั้มสิบตัว
โอ้โห
โอ้โห
สิบตัว
อ่า
ทีเดียวสิบตัว
ห้าสิบสิบตัวประมาณเท่าไหร่วะห้าพันถึงหกพันเกือบหมื่น
อ่า
อืม
แล้วก็ซื้อรองเท้าไนเราซื้อไนกี้อีก
อ๋อไม่เป็นไร
เออเออ
สองสามตัว
มีมีมีคำถามเอามี
อีกสองสามตัว
อืมอืม
คำถามครับน้องน้องน้องนิโก้ครับเอาไปแจกหรืออะไรครับหรือยังไงเออ
เอามาสะสมไง
เออขอ คุณคุณนิโก้คุณนิโก้ขอขอสักตัวได้ไหมขอสักตัวได้ไหม
ค่ะ อุ๊ยได้ได้ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมดิวดิวเลยไงไว้ได้
<laughs>
เอ้ยไม่
ไว้
ไม่ได้
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
สักตัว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 สัก
ไม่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 
ขอด้วย
ตัว
ไม่ไม่ถ้าถ้าเป็นพวกสาวกันตั้งต้องถามงี้ต่อยัง
เออ
ต่อแล้ว
เออใช่เออต่อยัง
ว่า
ต่อแล้ว
อ๋อ
ต่อแล้ว
ต่อแล้วต่อแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อต่อแล้วทุกต่อแล้วทุก
โอเค
อ๋อ
ตัวใช่ไหม
แล้วก็ยัง <chuckles> แล้วก็จะซื้อหนังสือโอ้โห
โห
เซ็นเซอร์ได้ปะอยากให้เซ็นเซอร์คำนี้
เอาอาเซ็นเซ็นเซ็นได้ไหม
อ๋อโอเคเอาเอาไปนว่ารู้กันนะกัน
ไม่
<laughs> โอเค
รู้กันนะ
ซื้อหนังสือยาโอยหนึ่งร้อยเล่ม
โอ้
โอ้โ
อ่า
โห
โอ้
ห
ร้อยเล่มเอาไปทำอะไรก่อน
อันนี้เอา คำถามอีก
ร้อยเล่ม
โอ้โหอ่านตาแตกอ่ะ
เอาพอดีพอดีมีมีคำถามมีคำถามครับอันนั้นอ่านเอาแบบข้ามปีหรืออะไรครับ
ดูอ่านดูยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันทุกปีทุกเดือนอ่ะ
อ่านตาแตกเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
<laughs>
โอ้ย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 อันนี้ก็เกินไปเราเล่นแบบอ่าอธิบายไปแล้วกลับไปนั่งที่อ่าอ่าต่อไปตาโมจิและไหนคำถามว่า
อืม คือผมอะไม่ได้สั่งออนไลน์หรอกนะแต่ชีวิตจริงเนี่ยอ่ะคำถามคือสมมติเวลาเราไปที่อื่นหรือเอาแบบอันนี้รวมทั้งเหมาทั้งออนไลน์และชีวิตจริงเวลาคุณซื้อของคุณเห็นโปรโมชั่นหรือเห็นของที่มันอยู่ในออนไลน์เฮ้ยไม่โอเคว่ะ
อ่ะ
มั่นใจ
ซื้อไปปรากฏสิ่งที่คุณได้แม่งคนละแบบอ่ะ
อ่าโดนเกรียน
ใช่ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยพวกโดนหลอกไง
อันนี้น่าจะเป็นบ่อยในช็อปแบบพวกเวลาสั่งในแอปเนาะ
อ๋อผมผมไหมครับ
อ๋อ
หน้าร้าน
อืม
ผมหน้า
ฮะ
ร้าน
ร้านเลยครับ
ร้าน
ไปโดนเลยมา
ใช่
โหหน้าร้านเลยเหรอ
หน้าร้านเลย
โห
อ่าระบุไม่ระบุชื่อแต่ว่าวันนั้นไปกับเพื่อนอีกสองคนไปซื้อของแล้วมันเป็นร้านเหมือนอาร์ตทอยไอเชี่ยโปรโมชั่นกล่องนี้ปรากฏกล่องมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาธีมของอาร์ตทอยอันนั้นมันเป็นสิบสองราศีใช่ป่ะซื้อมา
อ่า
ปรากฏแกะออกมาแม่งไม่เกี่ยวกับสิบสองราศีสักตัวเลย
เอ้า
อืม
โหน่ากลัวของออนไลน์นะครับเช็คเครดิตให้ดีนะครับทุกคนไม่งั้นก็โดนเกรียนแบบนี้แหละอ่ะแล้วก็ถ้าใครโดนเกรียนมันฟ้องร้องได้นะหลักฐานจะมีพวกหลักฐานการโอนอย่างนี้ช่วยได้นิดนึงโอเค
ดีดีว่าวันนั้นดีว่าวันนั้นอัดคลิปไป ฟ้องได้
กลับไปนั่งที่กลับกลับกลับโอเคต่อไปตาคุณยูกิไหนคำถามว่าอะไร
อืมเคยไหมครับแบบว่าที่บ้านเขาสั่งของว่าแบบเออไปซื้อนี่นะพอไปถึงปุ๊บเชี่ยอะไรวะลืม
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็แทนที่จะโทรนะโทรไปถามที่บ้านเดินกลับวิ่งกลับไปที่บ้านหรือว่า ขับรถกลับไปที่บ้านเพื่อถาม
ตะกี้ตะกี้คือกล่าวว่าตอนยูกิมันพูดจบอะแล้วไม่มีใครเดินออกมากูคิดในใจเอ้ยไม่มีจริงเหรอวะ
คือดีอ่ะ
เดี๋ยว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 
อันนี้น่าจะตรงตัวไม่น่าต้องถามอะไรเยอะก็คือพ่อแม่ฝากซื้อของแล้วก็ลืมเอง
ไอ้คนมันขี้ลืมอ่ะทำไง
แล้วก็ซื้อมาผิดด้วยนะ
โอ้โห dark มากอันนี้ dark จริง
อ๋อรู้แล้ว
ไม่เคยซื้อผิดครับ เพราะว่าพอลืมปุ๊บก็เดินกลับไปใหม่ ลืมอีกรอบก็เดินกลับใหม่
เธอมีโทรศัพท์ไว้ทำไม
ไม่ได้พกโทรศัพท์ไปเพราะร้านอยู่ใกล้
คือว่า
ไปไปกลับไปได้ที่ให้ไปไปอ่าต่อไปตาคนนี้ดีกว่านิโกะไหน
ของจริงของจริง
คำถามมีอยู่ว่าเคยหรือไม่ คือคุณไปลองรองเท้าแล้วคุณไม่ใส่รองเท้าเอ้ยไม่ใส่รองเท้า
ฉัน
เรียบร้อยไปคนหนึ่ง ออกออกสามคน ออกอีกแค่คนนึง
ก็ก็ตอนไปเดินห้างอ่ะไอ้วันนั้นอ่ะรองเท้าผ้าใบมันเปียกก็เลยต้องใส่รองเท้ารองเท้าแตะไป
อ่า
ซื้อรองเท้าแล้วไปลองรองเท้าที่ร้านน่ะนะแล้วแบบไม่ได้ใส่แล้วแบบไม่ได้ใส่ถุงเท้าก่อนลองอ่ะ
ร้านในฟิวเจอร์เลย
อ๋อ
โอเคไอ้กลับมาให้ไปโรงเรียน
เออเออโอ้โห
โอ้ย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 
อุ้ยเอาออกได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
อันนี้ตรงตัวนะครับไม่ดีมากแย่มากแย่มากแย่มากโอ้โหคนสุดท้ายพุทธไหนทำอะไรมา
จะสั่งของในออนไลน์ปุ๊บอ่ะมันกดเพลินไปหน่อยพอมาส่งทีปุ๊บไม่มีเงินจ่ายอะไรเงี้ยมีไหมอุ้ยไม่มีเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วครับคนนึง แตกสอง
เดี๋ยว
อันนี้คือสายเก็บเงินปลายทางใช่ไหม
พวกนั้น
แกง่ายๆอย่าใช้ปลายทาง
มีคนขาบุย
มีคนหลบอ่ะ
คือว่า อ่าโอเคโอเคอ่าตอนนี้ตรงตัวไปกลับไปนั่งได้แล้ว
ไม่อยากเชื่อว่ามีคน
เดี๋ยวเอ็กต้าเลยกันให้คุณตอนเป็นคนถามตอน
อุ้ยโอ้โห
ตอนอยู่ป่ะขอคำถามหนึ่ง
คำถามเหรอ
ใช่
อืม
ตื่นเต้นมากเลย
ขอนึกก่อน
โอ้ยเหี้ยกูออกเลย
อืม
เตรียมลุก
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของใช่ปะ
ใช่
ใครเคยแบบว่าแบบแบบอ้อนพ่อแม่ว่าแบบอุ้ยอยากซื้ออันนี้อยากซื้ออันนั้นจังเลยอ่ะ
อันนี้ อยู่ไว้มือ
อันนี้ก็น่าจะเป็นกันทุกคนนะวัยเด็กอ่ะโอเคอันนี้น่าจะตรงตัวนะโดนกันทุกคนเข้าใจกันได้
โดนเกือบทุกคนอ่ะสองคนนั่งอยู่
อยากอยากถามคนนั้นมากกว่า
จิ๋วอะไอ้จิ๋วอะ
ขอเลยมา
ตุ๊กตาโทรศัพท์โน้ตบุ๊กออนของหมดเลยเพราะว่าปกติจะไม่ได้
อ่าอ่าโอเคตามนั้นนะครับผมก็จบแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
เจอกัน
กดติดตามด้วยเจอกันจ้า
สามสี่เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นำ
<laughs>